คนตอนนี้พวกเราฮอดบ้านนามอนเมืองล่องซานแขวงไซสมบูรณ์แล้วเนาะตอนนี้กำลังมาซอกบอนที่เขาจะเซิงบั้งไฟแล้วก็ จูดบั้งไฟเนาะ อันนี้เป็นบ้านนามอนเมืองล่องซานแขวงไซสมบูรณ์เด้อเป็นบ้านหนึ่งที่ อยู่ในเมืองล่องซานเนาะ ก็จะเป็นเขตชนบทน้อยหนึ่ง ฮะ เขาเห็นทีมงานเขาแล้ว นี่เขาเจอทีมงานในบ้านเขาแล้ว อันนี้ซึ่งเป็นบั้งไฟของบ้านพลม่วง ขึ้นเลยขึ้นเลย บอกเข้าใจกูต้องขี่ขึ้นมาฮอตพี่น้ำมันเฮ็ดเดี๋ยวว่ากูคือบนยาง แล้วกูมึงคือบนยางเลยกูร้อง โอ๊ย อ้าว
มาเสียที่เสียทางแล้ว
เออ
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็สินุ่งซิ่นแล้วก็ไปวัดเนาะ
ไปเห็นกอง
โอ้โห
ได้คือสิได้อยู่แม่
ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนซินก่อน
ไอ้นั่นดิ
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าเออความสิลองได้บ่
เออ
โอ้ท่านุ่งซิ่น
นุ่งสิ้นเข้าวัดบ่ ไล่
นุ่งเอ้ยอุคำนุ่งแบบนั้นเลยไปนะเอ้ยอุคำ
คันว่าเอ้ยว่านุ่งแบบนี้นุ่งซ่องดีกว่าเลย
เราจะไปเอาช่วงเขาป่าเนี่ยเราเขาก็
ว่าแต่ลูกสาวซ่องย้อนขึ้นเอา
เขาขึ้นขั้นนี้เนาะขึ้นเอา
ได้บ่
ได้
เป๊ะก็ หุ่นซ้ำกันก็
เบิ่งคือว่าที่ตุ้ยแม่นี่จ้อยอย่างนั้นเอาส่งขึ้นแม่ก็
เอาทราบช่วงขึ้นมาตอนเขาขึ้นเขาวัด มันบ่เป็นหยังคนไทยเฮือนเดียวกันเด้
แม่ก็ส่งขึ้นนี่สิแหละ
นี่เนาะ โอเคอยู่โอเคอยู่
ได้อยู่บ่
เออได้อยู่
นี่
คือเมื่อนั้น
<laughs>
คืออยู่อ่ะคืออยู่อ่ะพ่อ
อ่า
ไปพาเขาไปจูผู้ชายเขาผู้สาวเขาเรื่องเขาเมาแล้วเขากันนั้น
สาวเสื้อลาย
พอน้อยแห้งคักโอ้ไปจุดน้องไฟเอาคืนเอา
จะพาเข้าวัด <laughs> สาวเสื้อลายจะพาเข้าวัด
แป้นซื้อนำ
แต่รู้สึกว่าอันโซ่นี่มันสิหลุดลง
จ้า
<laughs> ลั่นนี่
อ๋อมาแป้งนี้ลูกมือมา
ไอ้นี่เด็กบูท่ายอ่ะ
นุ่งอย่าฟ้าว
ก็ได้นุ่งซ้อมนุ่งเอาลูกเว้ย
นี่นั่นเด็กนุ่งแดงเด็ก
นุ่งได้อยู่บ่เฮาเพราะว่าเฮาเป็นคนเจาะจ้อยกันเอออูคำ
แดง
ประมาณนี้
แดง
คือไว้ก็
คืออยู่คืออยู่อืม
เรื่องพอดีเลยน่ะ
คือไว้แล้วกันเนาะ
คือแบบนุ่งสิ้นเจ้านี่แหละอืมอืมคือแบบคล้ายๆแบบนั้นแหละ
แม่น่ะ
คืออะไรได้เนาะ
แต่ว่าเอาโซ่งออกคือคันคือเป๊ะเลย
ก็
เอาโซ่ออกสิเป็นบ่ย่าอะไรขี้คานแกมัน
อืม <laughs>
นะแฟนนุ่งมานี่
เอาสิลองก่อนอะ
ลองไหม
ได้อยู่บ่
ทายของตัว
อุ้ยอุ้ยแม่นหยัง
หูมาเอามาไหม
เอามีเคย
เพิ่นนะกันขึ้นพื้นหยาวของอย่างนี้
ปลายเพิ่นปลายขั้วว่ะ
ไปขั้วมืดละสินเม
รุ่นนี้ง่วมหัวลง <laughs> บ่ได้มีข้องดีข้องข้างอย่างเดียวเนาะ
โอ้มียังกินอันจะได้กัน
สบายนะลูกเนาะ
สบาย กินได้ทุกอย่าง
จะมีวะ
แฟกับปลายขั้วว่ะเอ้ยกับบ่มี
ได้ป่ะเบิ่งรถ
จุกอยู่
<laughs> ได้เด้อกอง
ได้ พอสิงคาดพอ
ไม่เคยกินสินค้า
เอาตัวเมื่อดูพื้นนี้ดู
เอาพื้นนี้ไหม
เดี๋ยวไปเจอกันตอนไปวัดนุ่งสิแล้วกัน
เอา
ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดบ้านนามอนแล้วเฮามาเปลี่ยนซินที่เข้าวัดเอากันไปแห่
เอาอัน
แต่ว่าอันว่าสิไปจูดบั้งไฟแต่ว่าเพิ่นบ่ให้จูดเพราะว่าอันเพิ่นอัน
ว่าหาสิเบิ่งแอวมันนะเฮาร่วมแอวสิ้นมัน
เพื่ออันนั้นแฟดเนาะเพิ่นบ่ให้
ฮะ
ต้นต้อยต้นจ้อยต้นตุ้ย
จูดเพราะเพิ่นจูดแล้วล่ะ
เพิ่นจูดแล้วแล้วทุกคน
นุ่งสิ้นไปวัด
บ่ตัวนั้นพอดีแล้วตัวนี้แห้งใหญ่ตัวเบิ่งหัวมันไหม
นุ่งไปโซโพดพระวะ
อ้าวนุ่งจะเอากันเป็นถิ่น
บ่นุ่งไปวัดไปแห่กัน
ได้อยู่ อยู่นุ่งเหรอวะ
ไปแล้วไป
นุ่งแล้ว
เห็นว่านี่
ซื้ออันนั้นฟังไม่ว่าไม่ไปแล้วไปซื้อน้ำยา
ฮะ ซื้อน้ำยาดโดย
ตุกกัน
ทุกซอง
ละพันบ่ช่องพัน
ได้
รุ่นนี้ต้องประมาณนี้ <laughs>
ไปหาเขา
การนุ่งโซ่
ว่ามันจับสิ้นไปหาเขา
แต่คือเราสู้บ่ได้วะ
แต่เบี้ยง วันนี้ที่ชอบพอดีเป็นแหกแล้วตก
อ้วน
ลุดลุดลงลุดลง
ขลาดลง
ป้าซินนี่ก็ป่านมาจับเซอร์
อันเดียวก็หวนทรง
เบี้ยงเนื้อ
ก็หวน
บ่หวนให้เอาเด้อบ่แก้ออกบ่อยากแก้น่ะ
แกออก
เขาสิเอ็นเรา
พอดีแล้วแฟด
พอดีแต่ยังว่า
อยากลมหน่อยนึง ไปวัดปะนี้ นี่
อ้าวมึงเปลี่ยนเหรอวะ
ฮะ
ขับจับกันดิ
เจ้าหนังเงินมัน
นี่ไปแล้ว
คนจับเนาะอันนี้ก็คือผู้นำพา
อันนี้คือน้องแฟดเขาก็ที่ท่ายสลับกันนะทุกคน หน่อยหนึ่งได้มาแล้วก็เอาถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ฮ้อนเกิน
เดี๋ยวให้ดูแดงเบิ่งการแต่งตัว
สบายดี
จับเบิ่งการแต่งตัวให้เขา
เมื่อการแต่งตัว
บ่มีอันในห้องตัวเองเลยเด้อสิ้นก็เอาของงานอีเม่เนาะอันผ้าเบียงก็เอาของเพิ่น
ไป
ย่างไปวัด
แล้วมาดูสิ
สงบดีเนาะ เพิ่นที่ว่าแหละคนผู้บักงามๆมาต้นกาลพึกมาซั่น
ย่าแล้วคงผ่าน
เบิ่งผู้เดียวแต่งตัวกะ
เอาน้ำญาติเด้ นี่นะ
เอาน้ำยาน้ำยา
น้ำญาติ
เดี๋ยวซื้อน้ำยาก่อน จับจับจับเอาจักอันแม่
สามคนหนูก็บอก
สามคนว่ะ
โอ้ยฮ้อนเอาอ่ะ
โอ้โคตรฮ้อนเลย
ได้น้ำมาเด้อ
ตอนนี้เนาะเราก็สิเข้าวัด
ทรงสีเฮีย แพ้กูเกล ถ้าอันเดิมมันเป็นแบบว่าเหี่ยวห้อยเหี่ยวห้อยมันจะโมเมนโตเฮา
ตอนนี้ก็วัดนามอนเนาะ
เดี๋ยวพิธีทางพุทธศาสนาและฤาษีเพิ่นสิเทศต่อเด้อพี่น้องเด้อ
มา
ฤาษีเป็นฤาษีองค์ใหม่
จับมันนี่
เอาเข้าไป
องค์เก่าก็มาบ่ได้เมียน้อยเพิ่นอยู่กำตัว
เอาไปห้าผู้เฒ่าเพิ่นนั้นว่า
องค์ใหม่มาแทน
บ่แห่ล่ะจะเอาเคนนะเพิ่นเลยว่าซั่นเคนเลย
เออเนาะ
เออ
เฮ็ดแนวเดินง่ายก็เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดแนวง่ายตัดบ่แม่นมื้อสุดท้ายว่าตัวภาษา
เป็นได้ฤาษีบ่ย่างมานี่
เออแม่
เออก็แม่น
เนาะฤาษีบ่
คนที่ตกอยู่นี่เนาะ เขาไปอยู่นาก็บ่มา
อุ้ยเข้าทางเดิน
เข้าทางเด้อ
ไปงงเพิ่น
โอ้อันนี้เพิ่นเกี่ยมฮดอันนั้น
เออ
เพิ่นเกี่ยมฮดอันครูบา
เกี่ยมหัว พระ
แม่น
สิเด้อสู่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ซั่นน่ะ
อันนี้เป็นวัดบ้านนามอนเมืองล่องซานแขวงไชสมบูรณ์
เออ
ถ้าผู้ใดได้ไกลไปไกลมาอยากมากินมาทานก็มากินมาทานได้เนาะ
ตอนนี้เราก็สิเข้าวัดเนาะไปหดพระ
ครูบาอยู่ลุมหมดเด้แม่
เออไว้นั่นเราคนนั้นน่ะเพิ่นสิพ่อ
เออ
เอาเข้าไปลูกค้าไปลูกก็ไปตั้งไว้ลุมมันเพิ่นอยู่นั่น
เกือบ
มาหมดเลย
มาเมื่อวานนี้
นี่พาเข้าบ้านมาที่มาหมดแล้วมาหมดทุกคนน่ะ
เดี๋ยวเลยอ่านเนาะ เราตกก่อนเนาะ
น้ำเขาไว้นี่วะน้ำเขานะ
เออน้ำยาเอาไว้
ตกประโยชน์เนาะ
ว่าก่อนตอนนี้เพราะว่าครูบาเพิ่นไปลงไปก่อน
อันนี้ก็เป็นวัดบ้านนามอนตอนนี้เพิ่นกำลังลงไปส่งพระเนาะเดี๋ยวพายเพิ่นส่งพระหน่อยนึง
มาหมู่พันเมื่อกี้นี่ใช่ไหมไปแล้วบ่
โอ้ทองน้ำลงนี้
เอา เดี๋ยวเราเอาสักซี่มาตรง
โอ้
พอแล้ว
บรรยากาศ น้องแฟด
ก็ได้ที่เนาะ
เฮาเบิ้งเพิ่นนั่นเฮาเบิ้งเพิ่นก่อน อันนี้เฮาจับกล้องสองกล้องแต่ว่ามันจะได้คนละภาพ จะได้อันนั้นเดียวกันเด้อทุกคน
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ้งเนาะว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> เพิ่นจะอันเอาอันท่อแบบนี้หดลงแบบนี้แล้วลงไปใส่ผ้าให้แบบนี้ก็ดีเลยทุกคน
เออเนาะ
แต่ว่าบ้านน้องอูบ่ค่อยมีแบบบ่มีแบบนี้เนาะ
อืม
ธรรมดาอูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เนาะแฟนเนาะแบบว่าหดลงไปเทื่อเดียวแบบผู้นึงหดอยู่พี่กันน่ะแบบจำเป็นบ่จำเป็นต้องแบบว่าไปมือถือพระเนาะ
แม่นเลย แม่นอยู่ไกลๆ
แต่ว่าเพิ่นก็สิมีการส่งครูบาแด่เนาะ <laughs>
อยู่ที่เดิมอันนั้น
แม่น
เอาอันก้อนนั้น
เพิ่นจะเอาไม้ไผ่มาตัดเนาะ
เออคัก
น้ำหอมเพิ่นก็สิเอาเป็นแบบพวกดอกไม้แล้วก็มีน้ำหอมอีแม่กำลังตัก แอ
ทำไปเอ็ดมาเนาะ
อยู่ลงกินเย็นเฮาบ่ได้มามื้ออื่นเอ้ยเอลามาแล้วเอลามาแล้วเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยนี่ๆทุกคน
กำลังโทรหาว่าสัญญาณบ่ได้
น้องบอมก็มาพุ่นแล้วเนาะตอนนี้ มาวัดที่อันนั้นกัน
น่าจะแม่นเฮาอันนั้นเนาะบ่
เดี๋ยวของทาน้องบอมมาแล้วทุกคน น้องบอมเห็นน้องบอมมาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันมาฮอด
สาธุ โจมไม่ได้อยากได้บุญนำ <laughs> สาธุมา
โชคลาภให้
สาธุ บ่แม่ตู้อันนั้นเพิ่นเอาน้ำหด <laughs> ให้อยู่ดีมีแฮงสุคูสุคนเพิ่นว่า ปีใหม่ฟ้าใหม่อยู่ทางฝั่งลาวอยู่ทางชนบทก็สิแบบนี้เนาะมีการรดน้ำกันนี่ กำลังปั๊มมา วุ่นวายกันหน่อยนึงเนาะ
เอาว่าให้มา เดี๋ยวบ่ยานใช่นะ มา จะข้ามก่อน
ไม่แปลงว่า
อยู่พุ่นเนี่ยเขาก็บอก
กินข้าวก่อน
โอ้โห
ดูนี้จะกินข้าวก่อนเท่านั้นได้
มาแม่มาแล้วแม่จอน่ะ
มาบ้านได้กินข้าวฟรีบ้านนั้นรุ่นนี้
แกงเนาะทุกคนแกงส้มแซ่บ
แกงเป็ดใส่ส้ม
ตอนฮ้อนแม่น
บ่ฮู้เจ้าจินหั่น
โอ้ งามขนาดทุกคน ว้า คุณ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าคืออ่างน้ำ งืมเนาะทุกคน นี่เขาเอิ้นว่าอ่างน้ำงืม ซึ่งเป็นอ่างน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเนาะ ถ้าว่าขี่ลงไปนี่ก็สิไปล่องซานไปบ้านน้องอู้เนาะถ้าว่าอันนั้นที่ขี่ลงไปนี่ไปล่องซานในบ้านน้องอู้แต่ว่า ตอนนั้นอันเดียวนี้ฮั่นก็คือ บ่ได้ขี่แล้วส่วนหลายเขาเจ้ามาทางรถแล้วเนาะอันนั้นก็จะเป็นเหือใหญ่ที่เขาเจ้าใส่ไว้ไปเวียงจันทน์ส่วนคนที่อยู่แถวนี้เวลาไปเวียงจันทน์เขาเจ้าจะขี่เหือจะมาขึ้นคิวเหืออยู่นี่แล้วก็ขี่ไปท่าลาดพุ่นเนาะแล้วก็ไปขึ้นรถต่อไปเวียงจันทน์อีกแต่ก่อนซึ่งการคมนาคมก็จะอาศัยทางน้ำซึ่งแต่ก่อนท่านอยู่ล่องซานก็สิขี่เหือแต่ล่องซานพุ่นแหละมาแต่ล่องซานพุ่นแหละมาไปพุ่นซึ่งตอนนั้นอู้กับไออันแน่อู้พาไออันแน่มา516ครั้งแรกอู้กับพาไออันแน่ขี่เหือเนาะขี่เหืออันนี้แหละขี่เหือไม้แหละเหือไม้ที่เป็นเหือใหญ่กว่านี้หน่อยนึงขี่แต่ท่าเหือพุ่นทุกคนกายนี่ไปกาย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 จนไปฮอดบ้านนามอนมองพุ่นแฟดไปพาไออันแน่ไปนะ
ไปฮอดเซอ
ไปฮอดบ้านนามอนมองอันโตเฮาไปกินข้าวเมื่อกี้ดิ
ป้าฮอดน้ำพุ่นน่ะ
แล้วมันจะมีน้ำอยู่ฟากนั้นแล้วเขาค่อยย่างขึ้นมา
อืม
ขี่เหือแต่ท่าเหือพุ่นนะ ขี่เหือแต่ท่าเหือมา 516
ตะกี้มันจะมีเหือปั่นอยู่นี่เหือปั่นแต่เดี๋ยวนี้เขาเอาไปซื้อแล้วบ่
เลยว้างามขนาดทุกคน
น่าจะแม่น ไปฮับเอาคนอยู่อันทาราชขึ้นมา
แม่นอันนี้เขาจะเอิ้นว่าอัน516 516นี่คล้ายๆกับแบบว่าเป็นชุมชนหนึ่งของเมืองล่องซาน
แม่น
แต่ ค่าความงามนี่กับบ่แพ้เมืองล่องซานนะเบิ่งน้ำทุกคน
ย้อย <laughs>
บ่แพ้เมืองอันแบบว่าอัน เมืองล่องซานที่บ่แพ้ <laughs> ตัวเมืองล่องซานบ่แพ้ที่ความงามแต่ว่าน้ำแบบนี้ฮันอยู่ล่องซานเขาก็เห็นอยู่ท่าเหือหั่นน่ะ
แต่บ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
แต่บ่ใหญ่ปานนี้
แม่น
เฮาสิมานี้แล้วก็เฮาสองคนก็สิเดินทางกลับล่องซานนะทุกคน
จบภารกิจบั้งไฟก็บ่ได้เบิ่ง
จบภารกิจบั้งไฟก็บ่ได้เบิ่งซึ่งบั้งไฟหันปกติแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจูดตอน8 โมงเพิ่นจูดบูชาซื่อๆบอกว่า6
<laughs> จุดแต่ตอน6 โมงพุ่นติ
โมง
เออเพิ่นว่าเมื่อกี้หั่น
ป้า แล้วทีนี้เฮาคิดว่ามันสิมีการเป็นบุญมีการแห่สินะเพราะว่าเพิ่นเอาบัตรเชิญให้แต่ละบ้านเนาะแล้ววันนี้มาแล้วเพิ่นบ่ให้จูดว่าสิก็เลยบั้งไฟก็เลยค้างอยู่ก็เลยบ่ได้จูดเฮาก็เลยพากันมาโซโลเซเลแล้วก็เลย <laughs> มาแล้วก็มาเบิ่งน้ำ ในนึงแล้วก็พากันถ่ายรูปแล้วก็กลับว้างามขนาดนั้น
แบบหาปลาคือสิสำบายอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าอึด
แม่น นี่ โอ้อยากได้โดดเนาะอยากได้โดดมาถ่าย อยากได้โดรนบินถ่าย
อยากได้เลยบึกไปอันไปประกอบโดนด้วยอูคำขึ้นเทื่อ
อู้สั่งโดรนอู้ซื้อโดรนอันราคา300 บาทเอ้ยราคาอัน500 บาททุกคนมากับบินบ่ขึ้น บ่ฮู้ประกอบแล้วก็บ่ฮู้เด้
<laughs> คักเลย มึงเขาเรียนเนาะ
แม่นพุ่น คันท่าน้ำขึ้นนี่ท่วมหมดเลยแถวนี้เนาะ
อู้ท่วม
งามขนาดพุ่น
คิดเห็นแล้วอยาก
เออ
ตอนเขาไปน้ำเลิกน้ำจมเหือจม
ไปแล้ว
ทหาร
บ่แม่น บ่ฮู้ <laughs>
แบบอยากขี่เนาะเป็นตะยานขนาดเลยนำเบิกฝัน
โอ้ยานขี่มันจะยาน ซูซีบกับบ่มี
ว่าแหละ
ถ้ามีซูซีบโอเค
คลิปนี้เขาก็สิลาทุกคนไปก่อนนะ
แม่น
ท้ายด้วยการ นั่งอ่างงืมสามเด้อทุกคนขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอ่านงึมนึ่ง เออ อันนี้เป็นแห่งแรกที่เขาเจ้าสร้างในประเทศลาวเลย เออ สิเป็นแม่น สามเพราะมันจะอยู่แถวท่าโทกแถวอันเดอร์พุ่น
ขนาด
นี่ทุกคนเฮาก็ชมบรรยากาศดื่มด่ำกับมันพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนลงไปเบิ่งน้ำอยู่ใกล้ๆนะว่าสิเป็นแนวเด้อ
เอาว่านะเด้อันตัวที่เราเข้ามาแต่ประกาศ
นี่แต่ก่อน
โด
อันนั้น ได้บอนตอกเหือกับเจ้านะ ได้บ่น้ำขึ้นแต่ก่อนอันถ้าน้ำมันขึ้นนี่มันสิขึ้นจะมาท่วมพี่ทุกคน อันนี้เป็นเหือนพักทุกคน โอ้เพิ่นน่าจะมีเฮ็ดซันซ่องขึ้นไปอีกที่เบิ่งอ่ะ ก็เลยเฮ็ดป้าเดี๋ยวเราสิพาทุกคนลงมาเบิ่งน้ำเนาะ ป้า งามงามขนาด อึบ
เรือจมคือซีเมนต์ญี่ปุ่นเลยเนาะ
จมสิเด้อ
อ้าวอันเหืออันคาดมันจมอีก
โอ้ไกลไกลจากนี้ ดูแดนสวรรค์พู้น อ้าวยังมีบ้านคนนี่เห็นบ่
ให้แขนเป็นเงินได้
ว่า ป้าแฟด เอ้ยว่ามาซาหัวอาบน้ำคือสิคัก
เขามาอาบน้ำอยู่นี่เลย
ว่า
ส่วนแรกเขามา
ป้าทุกคนคักขนาด
บ่ได้เย็นกว่า
บ่เย็นว่ะ
แค่ธรรมดา
แม่น่ะไปซับลองดู
เนาะ
ก็ธรรมดา
มันก็ เย็นกับบ่เย็น
เออ ป้าทุกคนเบิ่งเบิ่งพูนน้ำมันสิฟาดมาฟาดมาหน่อยนี้
ทะเลลาวใครยังมาดูได้ก็มาดูได้ที่นี่เลย <laughs> ทะเลลาวที่ใหญ่ที่สุด
ทะเลลาว ทะเลลาว อัน บ้านที่น้องอูอยู่นี่ฮันมันยังขึ้นกับเมืองล้องซานแข่งใส่สมบูรณ์อยู่เด้อทุกคนมันยังขึ้นกับเมืองล้องซานอยู่บอนนี้นะ แต่มันจะออกจากเขตเมืองล้องซานมาประมาณ 30-40 กิโลนี่แหละแต่ว่าเส้นทาง 30-40 กิโลใช้เวลาขี่รถประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> วันนี้น้องอูสิเป็นคนพาน้องยูกลับเนาะ
ป่าลอยน้ำนะ <laughs> คือจะว่าตอนกลับเนาะทุกคน
เกียมโต
<laughs> ตอนมาอ้ายดีกับจนว่าคือว่า แม่นเด็กกึ่งรุดว่าคือว่าอันแข้งเต็มโตอะแท้ว่าอัน
ตอนมาลงแต่คอยเลยบัดเมื่อขึ้นแต่ภูเลย
เขาก็ว่านั่นแหละ
<laughs> นี่ทุกคนโอ้เย็นเด้น้องโอ้มักหมู่บ้านนี่เด้อมัก
เย็นเย็น
อากาศเย็น ว่าอยู่บ้านนี้นี่ รู้สึกว่าจะดำลงไล่เพราะว่ามันมีลมแล้วกับมันมีอันนั้น
ดำมะ ดำมะเขาก็ว่าซั่น เพราะว่ามัน
คักเนาะ
ไปไอ้อู้สิพาขี่เหืออี
ไปขี่เรือ
ขี่อยู่โคกได้เอาลงน้ำนี่บ่ได้เลย
<laughs> ขี่โคก ทุกคนคลิปนี้อูกศิลาทุกคนไปก่อนนะพร้อมกับบรรยากาศงามๆของนาอ่างน้ำงืมเมืองล่องซานแขวงไซสมบูรณ์เนาะถ้าผู้ใดได้ไปอย่ามากันอย่าลืมมาแวะลิ้น หมู่บ้าน516เนาะหรือมันจะมีเป็นกลุ่มบ้านเนาะมันจะมีบ้านโพนสวัสดบ้านโพนสะอาดบ้านสันปะตองบ้านนามอนบ้านแก้วสามีบ้านอีหยังเนาะหลายๆบ้านมันจะมี น้ำแบบนี้แหละ <laughs> เขาจะเอิ้นทะเลลาวเนาะกับเป็นบ่อนค่าว่านั้นมากับที่มีแบบบ่อเฮือนพักอันเดอเนาะแบบอยู่นี่เนาะเขาจะไว้จ้างเขาโปรโมทด้วยแต่เขาบอกไปซื่อๆ <laughs> ก็ถ้าใครมาก็สามารถมาได้เนาะมาพักมาสาวได้แล้วก็มาลิ้นมาชมบรรยากาศได้มาชมวิถีชีวิตชนบทบ้านๆส่วนหลายคนแถวนี้ก็สิหาอยู่หากินด้วยการหาปูหาปลาเนาะเป็นชาวประมงเนาะส่วนหลายก็แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาส่วนหลายการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จะเป็นนาปีเนาะบ่มีนาแซงมีแต่นาปีอย่างเดียว นี่
เพราะว่ามันบ่มีอันห้วยลงไปเด่น
คันเอ้ยว่าคันถ้าเฮ็ดนาแซงก็ได้จูบน้ำขึ้น แต่ว่าการค้นการไปการมามันค่อนข้างลำบากเพราะมันต้องใช้เรือแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็การคมนาคมก็เปลี่ยนไปสามารถไปได้หลายทางเนาะบางคนก็ไปทางเรือส่วนหลายบางคนก็ไปทางรถเนาะคันถ้าไปก็บ่ฮู้ว่าการใช้เวลาไปทางรถกับทางเรือตัวใดมันสิใกล้กว่ากันเพราะว่าอู้บ่เคยไปทางรถจักเทื่อเคยไปแต่ทางเรือ
เฮ้ยบ่เคยไปทางเหือเคยไปทางรถ
บ่ผิด เคยไปทางรถบ่เคยไปทางเรือ
ยังงงอยู่มาเมื่อกี้ขี่เหือมาวะ
<laughs> ขี่รถมาขอโทษขออภัยลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บาย